สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ในช่วงเดือน มกรานะครับ โอ้โหช่วงนี้ก็แบบแต่ละคนนะ แสบจมูกกันทั้งนั้นเลยนะฮะเรื่องของฝุ่นนะครับ เป็นกระแสแบบแรงมากครับแล้วก็ บางทีก็เอาไม่อยู่กันนะ หน้ากากแล้วก็ อยู่ในบ้านบางทีก็แสบๆกันนะว่าไปเหมือนกับใครที่ร่างกายเซนซิทีฟต่อพวกฝุ่นนะฮะก็จะออกอาการเยอะแต่ใครที่แบบ อึดถึกทนนะฮะ ก็จะรู้สึกเฉยๆนะฮะแต่จริงๆมันเข้าไปสะสมนะฮะเพื่อนๆก็ระวังกันหน่อยนะ ใครที่แบบ ทำงานนอกสถานที่นะฮะหรือต้องทำงานกลางแจ้งเนี่ยโอ้ต้องแบบ safe safe เยอะๆนะฮะเพราะว่าบางทีมันสะสมมาเรื่อยๆปุ๊บมันเพื่อนๆเคยเจอไหม แบบไม่เคยป่วยเลยนะฮะแต่ป่วยทีแบบพังเลยนะฮะร่างกายคือแบบนอนหลายวันเลยอะไรเงี้ยคือบางที ร่างกายบางคนอารมณ์แบบนี้นะฮะคือแข็งแรงมาตลอดไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแต่พอเข้าทีปุ๊บนะฮะหรือป่วยทีเนี่ย ไปใหญ่เลยนะฮะมันก็มีบางคน ก็สอบกระแสไปเรื่อยๆ เจอฝุ่นเจออะไรอย่างงี้ปุ๊บโอ้ไปใหญ่ก็มีนะ <laughs> แล้วแต่ร่างกายเนาะแต่ยังไงให้รู้ว่าช่วงนี้ safe safe หน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวพอเข้าช่วง วันอาทิตย์จันทร์อังคารฮะสัก สองสาม วัน อาจจะเป็นช่วงที่ พักๆเรื่องของฝุ่นไปสักช่วงหนึ่งนะฮะสัก สองสาม วันนะฮะ อาทิตย์จันทร์อังคารเลยฮะแล้วพอกลางสัปดาห์หน้า ก็จะเจอเผชิญ ฝุ่นนะฮะใหม่ละลอกนะฮะมันอาจจะเป็นช่วง พักครึ่งเวลานะฮะ สองสาม วันนะครับ ให้เราได้ เบาๆบ้างแต่คงไม่แบบโล่งเลยนะแต่ช่วงอาทิตย์จันทร์อังคารนะฮะจะ safe safe ในบางส่วนนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็นะฮะวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะฮะ ก็ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ คนเขาไม่ค่อย เรียกว่าบางที่ครับปิดหรือว่า work from home นะครับทำงาน อยู่บ้านแล้วบางแห่งเขาก็ไม่ค่อยออกนอกบ้านนะฮะก็เลยมองว่ากิจกรรมต่างๆช่วงนี้บางคนก็เบรกนะ จะขึ้นบ้านใหม่จะได้ตามเขาเลื่อนไปก่อนเลยนะฮะบางแห่งเขาเลื่อนเลยเพราะว่า เขากลัวเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะ เราก็ ระวังกันหน่อยนะขนาดฤกษ์ต่างๆคนยังยุบเลยนะฮะเพราะว่า ทนต่อสภาพแวดล้อมไม่ได้นะครับเพราะบางทีเลิกเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญก็ต้องนำผู้ใหญ่บางคนอาจจะต้องนำคุณพ่อคุณแม่นะฮะปู่ย่าตายายนะครับมาทำกิจกรรมนอกสถานที่เขาก็ไม่อยากเขาก็เลี่ยงๆนะฮะฉะนั้นก็เราก็ระมัดระวังหน่อยนะฮะ วันนี้เรื่องงานยามดีไม่มีนะฮะ ก็ safe safe ถ้าจำเป็นต้องทำก็ทำทุกอย่างให้พร้อมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะฮะการที่เตรียมทุกอย่างและทุกอย่างทุกหลายๆอย่างให้พร้อมที่สุดเนี่ย ในวันที่เลิกไม่มีนะมันพอจะช่วยได้นะฮะ มันก็ช่วยให้แบบ มีความคล่องสภาพคล่องราบรื่นนะครับอย่างน้อยมันก็ได้กำลังใจนะฮะถ้าใครที่จำเป็นนะแต่ถ้าใครที่ยังพอเลือกได้นะฮะก็เอาไว้ก่อนพรุ่งนี้นะครับหรือง่ายๆคือช่วงวันเสาร์นี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดี เป็นพิเศษฮะคือเลขศูนย์นะฮะเริ่มที่ศูนย์นะแล้วก็เลขต่อมาครับคือเลขหกนะฮะ เลขต่อมาคือเลขสามนะฮะเลขสุดท้ายคือเลขห้านะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักเลี่ยงๆนะครับคือเลขสี่นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำเงินนะครับสีต่อมาคือสีชมพูนะฮะ สีต่อมาคือสีส้มครับ สีสุดท้ายนะฮะคือสีขาวนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเขียวฮะซ้ายขวาวันนี้เลือกขวานะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะขวาล่างนะครับโอเคนะ มีคลิปเนี่ยฮะสามราศีนะฮะดาวอังคาร จริงๆโคจรวิปริตมาสัก สักช่วงแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันไม่วิปริตธรรมดา มันโคจรถอยหลังถอยย้อนไป ราศีก่อนหน้านั้นเฉยเลยนะฮะปกติเนี่ยดาวเขาก็ต้องไล่ราศีถูกไหมฮะ ราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนราศีกรกฎ แล้วก็ค่อยไปราศีสิงห์นะฮะแต่ตอนนี้นะฮะดาวอังคารนะฮะ เขาจากกรกฎแทนที่จะไปสิงห์ถูกไหมฮะมันถอยกลับไปเมถุนเฉยเลยนะครับนี่แหละมันก็เลย จะมีเรื่องวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งนะฮะใน บ้านเมืองนะฮะมันจะมีการปรับเรื่องเวลา ปรับเรื่องการเดินทางเอาดาวอังคารคือการเดินทางนะหรือการขนส่งนะฮะ แล้วก็เรื่องของภัยต่างๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะมีเหตุเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเห็นไหมก็เจอกันเต็มนะฮะแล้วก็เจอเรื่องของ ภัยจากสิ่งแวดล้อมนะครับเนี่ยมันเต็มเต็มเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะ ดาวอังคารโคจรย้อนนะครับไปอยู่ในตำแหน่งสหชะ ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เนี่ยในสามราศีนี้เป็นพิเศษนะฮะ ก็ลองดูว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผมเรียกว่าเป็นพิเศษแต่มันเหมือนกับว่า ราศีอื่นอาจจะโดนกระทบบ้างเบาๆนะฮะ เหมือนกับ เราเปิดพัดลมแรงๆนะฮะ สามราศีเนี่ยอยู่หน้าพัดลมเลยนะฮะพอกดสตาร์ทปุ๊บปุ๊บโดนทันทีนะฮะแต่ราศีอื่นๆอาจจะ เถิบไปไกลหน่อยบางคนก็หลบมุมนะแต่อย่างน้อยมันก็ มีการพัดโดนแน่ๆถูกไหมครับฉะนั้นมันก็จะช่วงดาวอังคารที่โคจรนะฮะถอยหลังนะครับ ก็จะเกิดเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารมีดวงเจ็บไม่เจ็บตัวป่วยไข้ไม่สบายอันนี้ผมเน้นเรื่องการป่วยไข้ไม่สบายนะฮะรอบนี้นะฮะฉะนั้นเราจะเห็นคนป่วยบ่อยยิ่งโอ้โหอากาศแบบเนี้ย หรือว่าไปนะฮะเพื่อนๆเจอไหมผมเจอช่วงนี้คน ป่วยไม่สบายจาก อากาศเยอะมากนะฮะแล้วมันสัมพันธ์กับดาวแต่ดาวมันจะเน้นตรงที่ป่วยไม่สบายและอุบัติภัยนะฮะมีดวงเสียเงินแบบไม่ควรเสียแล้วก็อารมณ์หงุดหงิดง่ายไม่ขยายความในมุมของการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายขึ้นนะฮะเนี่ยดาวอังคารที่โคจรถอยหลังรอบนี้นะครับ ดาวอังคารในเรือนดาวพุธนะฮะมันมี เรื่องที่มีคนเดือดร้อนมาขอให้เราช่วยหรือมีคนมาหาเรื่องนะฮะ สังเกตดีๆครับช่วงนี้ ไม่ใครก็ใครก็ตาขวางแล้วก็หาเรื่องนะฮะบางทีกับแฟนหรือแฟนหาเรื่องเราเราหาเรื่องแฟนนะไม่ใช่ว่าเรา ต้องแบบเป็นผู้ ถูกกระทำตลอดนะบางทีเราก็เป็นผู้กระทำก็เหมือนกันนะ ในชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวมันก็มีบ้างนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์มันจะหงุดหงิดง่ายนะฮะเพื่อนต้องเตรียมความพร้อมเลยแหละ บางทีไม่กับแฟนนะกับบุปการีเลยนะฮะ ช่วงนี้อารมณ์เสียนะฮะก็ระวังความขัดแย้งบางทีมีเหตุให้ทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะเรื่อง safe safe อารมณ์วาจานะครับบางทีหงุดหงิดกับลูกหงุดหงิดกับสัตว์เลี้ยงนะครับเออเนี่ยช่วงนี้จะเจออะไรที่แบบป่วนๆอารมณ์หน่อยนะฮะแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งคือระวังเรื่องการสื่อสารและการเดินทางนะฮะ โดยรวมนะอันนี้คือเราฟังได้ทุกราศีนะฮะเพราะว่า มันบางราศีนอกจากสามราศีเนี่ยมันก็จะเจอผลกระทบมากหรือน้อยนะครับที่ลดหลั่นกันไปแต่อย่างน้อยเรารู้ โอเคช่วงนี้ การนัดหมายอาจจะมีการเลื่อนคลาดเคลื่อนถูกเบรกนะฮะตั้งใจจะไปไหนที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร อยู่ก็อาจจะมีเหตุเลื่อนสถานที่เลื่อนเวลาหรือถูกเทเลยนะครับนี่ก็มีแล้วก็เรื่องของการสื่อสารฮะคุยเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ การสื่อสารก็เข้าใจอย่างเราเราคิดว่าเขาเข้าใจอย่างนี้อย่างที่เราต้องการแท้จริงคนละเรื่องเลยนะฮะแปลว่าการคุยการสื่อสารนี่ทวน ความเข้าใจให้ตรงกันเป็นพิเศษหน่อยนะฮะอะไรเงี้ยนะเออก็ก็พอจะช่วยได้อุปกรณ์สื่อสารเสียและพังนะครับช่วงนี้มีโอกาสสูงมาก คุยแล้วมันแบบเข้าใจไม่ตรงกันได้พอบางทีโทรศัพท์ ร่วงหล่นเสียหายพังนะฮะเนี่ยมันก็เป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องนะฮะในช่วงนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของ ยานพาหนะนะฮะ รถนะครับหรือว่ามีดวงเสียตังเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับเพื่อนๆก็เตรียมตัวนิดนึงครับว่า รถอาจจะเสียรวนหรือมีปัญหานะฮะก็ก็แก๊กๆอะไรเงี้ยคือ มันจะมาในลักษณะรูปแบบของ รายจ่ายนะฮะเกี่ยวกับยานพาหนะ แล้วก็การนัดหมายเลื่อน ระวังโทรศัพท์อุปกรณ์สื่อสารหรืออุปกรณ์เทคโนโลยีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียหายหรือพังนะฮะแล้วก็เรื่องของตาขวางนะฮะแต่เรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราไม่ใช่ปล่อยมันตามนั้นนะฮะเราจะได้ save อารมณ์ save วาจา มันก็ได้ soft ในเรื่องของมันก็ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วกันนะฮะเออก็ต้องมันจะได้ ในบ้านไม่ต้องทะเลาะกันบ่อยนะครับ เพื่อนๆฟังกับครอบครัวหรือกับคนในบ้าน ก็คุยกันดีๆนะไม่ทะเลาะนะ อารมณ์ใครสักคนหนึ่งหงุดหงิดโทษดาวนะฮะก็ดาวเป็นอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นก็โอเคไม่หงุดหงิดนะไม่ใช่โทษดาวแล้วก็ใส่ต่อนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะ ก็ดูแลนะฮะหลายๆอย่างกันหน่อยนะครับเพราะว่าดูแล้วช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องวุ่นๆเยอะหน่อยนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันนะฮะโอเคนะครับก็ ก็เข้าไปฟังในคลิปนี้ได้ผม แปะลิงก์ไว้นะฮะใต้คลิปนี้เสมอนะครับ โอเคฮะก็ ขอบคุณแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะครับทุกๆวันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามารับชมคอมเมนต์หรือไม่ได้คอมเมนต์นะครับตามสะดวกใจเราได้เลยนะฮะแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนที่มาเป็นสมาชิกเป็น member นะฮะขอบคุณมากๆที่ support กันครับโชคดีครับดูดวงสิบสองราศีฮะ ชาวราศีมังกรฮะราศีกุมราศีมีนฮะราศีมังกรครับวันนี้กิจกรรมคนมังกรนะเป็นวันที่ดวงเด่นเรื่องของ การทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะในวันเดียวกันนะเผื่อว่ามีอะไรที่คิดอยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากจัดการโอเคลุยเต็มที่นะฮะ วันนี้ ดาวงานงอกนะฮะ คือถ้าเราตั้งใจทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่จะมีอะไรที่มันแทรกด่วนเปลี่ยนแผน หรือมีบางอย่างเพิ่มนะฮะกิจกรรมบางอย่างเพิ่มเข้ามานะฮะก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายนักหรอกเพียงแต่ว่า เราจะรู้ว่าแผนการเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนที่ตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ มีกิจกรรมด่วนแทรกเข้ามานะโอเคผลงานถือว่าดีนะฮะถ้าเราทำงานนะครับ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งลาภโชคลาภนะฮะเล็งดาวพฤหัส ระวังนิดนึงนะฮะถ้าคุยกับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้านะฮะหรือบางทีถ้าอยู่บ้านนะฮะก็ต้องระวังมันมีเหตุมีเหตุให้ขัดแย้งหรือหงุดหงิดกับใครบางคนนะฮะวันนี้คน จะสร้างปัญหาเรื่องอารมณ์เราเล็กน้อยนะครับสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอกรดไหลย้อนท่านในวัยสวครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินระยะนี้ค่าใช้จ่าย จุกจิกเยอะนะครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงอยู่ๆก็โผล่เข้ามาเฉยเลยนะฮะ ค่าใช้จ่ายที่แบบไม่ได้เตรียมการไว้ฮะเงินก็เสริมแล้วก็มีต้องมีเหตุต้องจ่ายนะฮะซึ่งข้อดีคือเราก็ หมุนเงินทันแหละนะก็ให้สบายใจตรงนี้ได้นะครับเติมนิดนึงครับ ชาวมังกรช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธโคจรสัมพันธ์กันมันมีดวงป่วยไม่สบายจุกจิกเล็กน้อยหรือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะเดินเตะนู่นชนนี่หรือแบบนี่อากาศไม่ค่อยดีเนี่ยเออเนี่ยก็ก็เกี่ยวข้องเลยนะ คือมันจะมีดวงป่วยไม่สบายจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เหมือนกับถ้าสมมติว่าคนใกล้ตัวป่วยเป็นหวัดอ่ะเราก็ต้องระวังเป็นหวัด หรือสภาพอากาศภายนอกมันป่วยคนป่วยเยอะนะวันนี้นะฮะ แล้วอาจจะมีสภาพแวดล้อมข้างนอกทำให้ป่วยนะฮะ สภาพรอบตัว ทำให้ป่วยได้นะครับความรักนะฮะคนที่โสดนะครับ ช่วงนี้ดาวความรักยังโอเคอยู่นะฮะ พูดคุยแต่มันจะขี้รำคาญฉะนั้นจะคุยจะจีบก็ได้แต่ฮะแต่ว่า มันอาจจะมีระยะเวลาในการคุยไม่นานนักนะฮะส่วนเรื่องของคนที่มีคู่แฟนดาวความรักช่วงนี้เด่น พึ่งพาอาศัยไว้หวานให้ช่วยได้แต่เขามีอารมณ์น้อยใจหรือช่วงนี้อาจจะป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆช่วงนี้ดูแลกายใจนิดนึงนะครับ ต่อก็ต่อมาเรื่องของท่านที่มีลูกหลานเป็นสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ มีดวงเขาก็มีความสุขนะฮะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราห่วงกังวลบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเกินไปนักนะครับต่อมาคนราศีกุม กิจกรรม ราศีกุมวันนี้การเดินทางดีนะฮะ ระวังเรื่องของ จะเรียกว่าสุขภาพร่างกายนะฮะเออว่าไปคล้ายๆกันนะฮะหลายๆราศีละช่วงนี้ดวงระวังตัวเราหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะดวงมันก็เรียกว่าเคราะห์เกี่ยวกับสุขภาพนะครับฉะนั้นถ้าใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้มันก็ปะทุขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างใครเป็นเบาหวานความดันไมเกรนนะครับช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ ถูกกระตุ้นนะครับจนทำให้ป่วยช่วงนี้ได้นะฮะดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าตั้งใจ นะครับไปไหนทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรโอเคผมไม่ค่อยห่วงเรื่องของกิจกรรมโดยรวมของวันนี้นะถ้าห่วงก็คือร่างกายตัวเราหรือคนใกล้ตัว แล้วก็การหมุนเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะนะฮะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายฉับพลัน ค่าใช้จ่ายอยู่ๆก็โผล่เข้ามาเออเนี้ยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับช่วงดาวช่วงนี้นะคนจะทำให้เราอารมณ์เสียการคุยการนัดหมายระวังถูกเลื่อนคลาดเคลื่อนหรือมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงนะฮะตารางนัดตารางงานตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรกับใคร ก็มีเหตุให้เลื่อนไปเลื่อนมาอะไรเงี้ยนะเออวันนี้ยืดหยุ่นอารมณ์นิดนึงถ้ามันไม่เป็นไปตาม ที่เราต้องการนะฮะจังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนนะฮะช่วงนี้ดีอย่างนะฮะช่วงนี้เผื่อว่าถ้าใครที่แบบ มีเรื่องจำเป็นต้องหาคนช่วยเหลือก็ยังพอมีคนช่วยหรือพอจะรับฟัง ในสิ่งที่เราสื่อนะฮะ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ จังหวะดาวนี้เตือนนี่นะฮะถ้าใคร ที่ช่วงนี้มีอะไรที่แบบทุกข์ร้อนกังวลนะครับวานให้ใครช่วยยังพอมีคนช่วยนะฮะดาวความรักเด่นอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีคู่มีแฟนหรือคนที่เรารักคนที่เราผูกพันชอบ ช่วงนี้คุย ระบายนะฮะเรื่องอะไรที่แบบอยากคุยอยากระบายได้หมดนะฮะ สุขภาพร่างกายเตือนหนึ่งผมนึงอย่างหนึ่งระวังอุบัติเหตุนะฮะมีดวงเจ็บตัว ในเรื่องที่แบบในแบบ ซุ่มซ่ามนะมีความซุ่มซ่ามก็เจอของแข็งของมีคมของร้อนนะฮะต้องระวังนะครับต่อมานะครับความรักแต่คนโสดช่วงนี้ชอบใครคุยได้นะฮะคุยได้ ไม่ต้อง ไปกังวลเขาชอบไม่ชอบ มันเรื่องของเขานะฮะเรื่องของเราคือเราจะ คุยนะฮะ <laughs> โอเคนะ หน้าที่ใครหน้าที่เพื่อนหน้าที่เขาชอบเราก็ชอบหน้าที่ เราชอบเขาเราก็ทำในสิ่งที่เราควรพูดนะฮะโอเคต่อมา เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะของบุปการีนะฮะถ้าใครมีบุปการีช่วงนี้ระวัง ท่านหรือว่าคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันดีครับมีอะไรก็ช่วยเหลือแล้วก็เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีมีน ในช่วงนี้ครับเรื่องของงานนะฮะภารกิจต่างๆวันนี้วันเด่น บางทีนะฮะมีอะไรที่แบบเรากังวลไม่สบายใจ หรือมีเรื่องอะไรที่แบบอยากเคลียร์อยากแก้อยากจัดการโอเควันนี้เป็นวันแห่งการเคลียร์ภารกิจ หรือช่วยคนที่เราต้องการช่วย มีดาวเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้น มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาจุกจิกนะครับแต่ว่าก็เคลียร์ก็แก้ปัญหาได้วันนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะนะ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันโอ้ช่วงนี้มันมีเข้ามานะฮะก็ต้องระวัง ค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะครับเจ้าดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจ ทำงานอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะฮะก็ประสบผลสำเร็จดีนะครับวันนี้ดาวเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจต่างๆผมดูว่ามันค่อนข้าง กระชับขึ้นนะฮะไปไหนทำอะไรค่อนข้างจะ รัดกุมรอบคอบดีขึ้นนะฮะมีข่าวดีๆในการคุยในการสนทนาหรือในการไปไหนมาไหนแต่เผื่อเวลานิดนึงฮะมันจะมีเรื่องของการเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าเจอเรื่องของคนไม่ตรงเวลานะฮะ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะ คนที่โสดครับวันนี้วันชอบใครคุยครับ ชอบใครต้องคุยนะฮะชอบใครไม่คุยเขาก็ไม่รู้นะฮะจะรอเขามาคุยมันก็บางทีเราอาจจะ ความหวังที่แบบลอยๆนะฮะนั้นชอบคุยนะฮะไม่ต้องกลัว ถ้ามันใช่มันก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ ก็แค่เพื่อนนะฮะหรือไม่เพื่อนก็ช่างเขานะฮะโอเคนะต่อมา ดวงเกี่ยวกับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักช่วงนี้ดวงมันมี กิจกรรมอะไรเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าถ้าคนที่แบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆโอเคช่วงนี้มันจะมีเหตุให้สนิทกันมากกว่าเดิมความรักดีแล้วกันนะฮะช่วงนี้มีอะไรคุยแต่ว่าระวังใครที่มีแฟนอารมณ์แฟนไม่ค่อยดีนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวัง การทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับสุขภาพร่างกายนะฮะ ระวังเรื่องของปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดนะฮะในยอยสวครับเจ็บคอแสบคอมึนศีรษะนะฮะแล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับร่างกายไม่ค่อยดีพักผ่อนมากๆนะฮะแล้วก็อากาศข้างนอกไม่ค่อยดี save save ร่างกายด้วยนะ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงฮะช่วงนี้ระวังเขาป่วยเขาไม่สบาย ช่วงนี้ก็จะดื้อๆซนๆแก่นๆหรืออย่างน้อยก็อาจจะเชื่อมั่นในตัวเองหรือเชื่อความคิดของตัวเองสูงนะฮะดังนั้นอย่าไปเถียงกันนะโอเคครับต่อมาฮะบทสรุปคนราศีมังกรครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้า สว่างสะอาดสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญ วันนี้วันเด่นนะฮะทำเรื่องยากๆจะง่าย มีโอกาสอะไรใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะฮะคนราศีมังกรข้อดี ผมก็เก็บรายละเอียดนิดนึงคือ วันนี้ ทำอะไรให้รวดเร็วว่องไวกระชับ อย่าเยินเยอะแล้วก็ภารกิจอย่าเยอะเกินนะครับถ้าวางแผนได้เพื่อเผื่อเวลา บางทีมันมีกิจกรรมอะไรที่มันใช้เวลานานนะครับเพื่อเผื่อเวลานิดนึงครับดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นมีอะไรก็พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะเผื่อว่าใครที่ตั้งใจทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ดวงมันต้องแบบเร็วกระชับชัดเจนนะฮะตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ วันนี้ระวังป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆหรือมีดวงจุ่มในเจ็บตัวร่างกายเหมือนกับมีเหตุ บาดเจ็บนะฮะต่อมาคนราศีกุมครับกิจกรรมวันนี้เรื่องของเสน่ห์กับเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นลายๆเข้าไว้ฮะคือไม่เรียบ มันมีลายพรางลายทางลายการ์ตูนลายโลโก้นะฮะอะไรพื้นนะเออจะมีเสน่ห์แล้วก็ใบหน้านะครับช่วงนี้เป็น ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาแต่งหน้าแนวสดใสกิจกรรมภารกิจความคืบหน้าเด่นเจรจาดีมีอะไรให้ทำหลายๆอย่างก็ประสบผลสำเร็จไปอย่างดี มีดวงโดยรวมนะฮะผลงานต่างๆหรือภารกิจต่างๆถือว่า โดดเด่นนะครับผลสำเร็จดีแต่ว่าหงุดหงิดเรื่องของคนบางคน หรือการนัดหมายระวังคนไม่ค่อยตรงเวลา แล้วก็ระวังป่วยไข้ไม่สบายอันนี้ก็ถ้าห่วงก็คือ ร่างกายนะฮะช่วงนี้อากาศมันแปลกๆระวัง save save ร่างกายเนาะ ต่อมาครับคนราศีมีนครับเสน่ห์มีนเสื้อผ้านะฮะช่วงนี้เน้น two-tone ใบหน้าแต่งหน้าแนวอบอุ่นสบายตานะฮะร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีกิจกรรมภารกิจ วันนี้ดาวกิจกรรมหลากหลายอย่างมีเข้ามาแต่ว่าผลสำเร็จคือเด่นนะฮะเรื่องของการเดินทางการคุยเรื่องสำคัญ ใช้งานใครยากหน่อยส่วนใหญ่เราจะต้องทำด้วยตัวเอง ดวงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับมี ซื้อของรางวัลในของที่มีตำหนิเตือนนิดนึงคือช่วงนี้ระวังหงุดหงิดกับคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคนในบ้านหรือคนข้างบ้านอะไรก็ตามนะเออฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์นิดนะฮะแต่ดูโดยรวมไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ฟังคืนก็นอนหลับมีความสุขนะครับต้นที่ฟัง วันเวลาไหนก็ตามขอให้มีเรื่องดีๆกับชีวิตนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ